ดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับ ผมวันนี้นะครับเรามาทำการนะครับ อ่ามาชมนะครับ เครื่องสับย่อยวัชพืชนะฮะหรือเรียกว่าเครื่องสับฟางอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ในส่วนของเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถที่จะสับย่อยพวกวัชพืชนะฮะแบบสดหรือว่าแบบแห้งได้เลยนะครับ ก็อาทิเช่นนะฮะก็มีในส่วนของ ฟางนะฮะแล้วก็มีผักตบชวา แล้วก็พวกกิ่งกระถินอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถที่จะใส่ กับเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของเครื่องตัวนี้นะครับ เราใช้ต้นกำลังอยู่ที่ประมาณหนึ่งแรงถึงสองแรงสามแรงประมาณนี้ได้นะครับ ผมก็หากท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลกับทางร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจได้เลยครับ สินค้าเรามาตรฐานแน่นอนนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ หวังว่า ลูกค้าทุกท่านนะครับ คงได้ใช้บริการจากเรานะครับ ผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ